สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้แอดมากับข่าวของน้องๆเบมอน เอามาฝากให้เพื่อนได้รับชมกันแบบรัวๆเลยค่ะ เริ่มจากข่าวคดีความที่เกี่ยวข้องกับชื่อของ Baby Monster ก่อนเลยค่ะ ที่เมื่อวานนี้มีข่าวออกมาว่า YG Entertainment ชนะคดีเครื่องหมายการค้ากับเครื่องดื่มชูกำลัง Monster Energy เครื่องดื่มชูกำลังยักษ์ใหญ่ในอเมริกา ที่มีส่วนแบ่งการตลาดอเมริกาสูงเป็นอันดับสองรองจาก Red Bull เลยนะคะ โดย Monster Energy คัดค้านการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าของ Baby Monster และ Baby Monsters ที่เติม S เนื่องจากมีความคล้ายคลึงกันอย่างน่าสับสนระหว่างชื่อแบรนด์กับชื่อเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ และศาลก็ได้ตัดสินแล้วว่าไม่มีความเกี่ยวข้องกัน ดังนั้น YG เลยชนะคดีนี้ไปค่ะ แต่สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ บริษัท Monster Energy ยังได้คัดค้านเครื่องหมายการค้าอีกอันหนึ่งสำหรับ Gentle Monsters แบรนด์แว่นตาสัญชาติเกาหลีที่มีเจนนี่ Blackpink จากค่าย YG เป็นแบรนด์ Ambassador และกรณีนี้บริษัทเครื่องดื่มชูกำลังดังกล่าวก็ยื่นคัดค้านไม่สำเร็จเช่นกันค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องของการฟ้องร้องเกี่ยวกับเครื่องหมายการค้าที่เกิดขึ้นนะคะ สรุปว่าทั้งสองชื่อไม่มีความเกี่ยวข้องกันและไม่ทำให้เกิดความสับสนกับชื่อแต่อย่างใด ประเด็นฟ้องร้องจึงตกไปทั้งสองประเด็นเลยค่ะ ข่าวต่อไปแอดจะพาไปส่องสำนักข่าวเกาหลีที่พาดหัวข่าวถึงน้องจิกต้าและน้องปริตาสองสาวชาวไทยที่เดินทางถึงเกาหลีเมื่อวันก่อน มาดูกันค่ะว่าสำนักข่าวเกาจะพูดถึงน้องๆทั้งสองว่าอย่างไรกันบ้าง Baby Monster ชิกิต้าและภริตาทั้งสองเข้าคู่กันอย่างดี แฟชั่นสนามบินของภริตาและชิกิต้าคือดำชมพูและสำหรับพาดหัวข่าวของชิกิต้าเดี่ยวๆก็มีค่ะเขาเขียนว่าชิกิต้า Baby Monster Beauty that can't be hidden ความงามที่ไม่อาจซ่อนเร้น และของพี่ภริตาเดี่ยวๆก็มีพาดหัวข่าวว่าภริตา Baby Monster ความสวยไร้เดียงสาที่ทะลุแมสออกมาโหยแต่ละสำนักข่าวพาดหัวข่าวได้น่ารักมาก ความงามที่ซ่อนเร้นก็มี ความสวยทะลุแมสก็มา ขอบคุณที่เอ็นดูน้องๆเบมอนแจกุกไลกับเรานะคะ ขอให้รักและ support น้องๆตลอดไปเลยนะคะ และสำหรับ Look Airport ของน้องภริตานั้น ทางแบรนด์ก็ออกมารับทราบแล้วค่ะ และโพสต์ ไอ จี Story แบบรัวๆเลย เริ่มจาก Astor Bunny Thailand ได้ลงภาพที่น้องภริตาใช้กระเป๋า Astor Bunny ทาง ไอ จี Story และ Repost Story จากบ้าน Baby Monster Closet ส่วนทาง Rough Cut Official ก็ได้โพสต์ภาพและลง ไอ จี Story เป็นน้องภริตาสวมเสื้อผ้าทั้งชุดเป็นแบรนด์ Rough Cut ด้วยค่ะ หูยอย่างรถเลยอะภริตา นางฟ้าแพรรี่ของฉัน รันวงการแฟชั่นละหนึ่ง มาต่อที่นิตยสาร Lips Magazine ก็ได้รวบรวม sneaker คู่โปรดของคนดัง ที่มีตั้งแต่พี่ลิซ่ารวมถึงชิกิต้าและภริตาด้วยค่ะ โดยเจ้าชิกิต้านั้นมากับ Moon Boot Red Lace Up High Sneaker Boots ที่ชิกิต้าใส่ในลุคเปิดตัวซิงเกิลเดบิวต์ Batter Up นั่นเอง ส่วนพี่ภริตามากับ New Rock Ankle Boot Metallic M ทู แปด ห้า S สาม เก้า ที่ภริตาสวมใส่ในลุคเปิดตัวซิงเกิลเดบิวต์ Batter Up เช่นกัน โหยสองสาวน้อยจอใจของพวกเราปังไม่ไหว และสำหรับใครที่รอคอยงานประกาศรางวัล Seoul Culture Music Awards สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ สิบสาม นั้น ซึ่งวันนี้งานก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ โดยน้องๆเบมอนมีชื่อเข้าชิงรางวัล Rookie of the Years ถึง สอง สาขาด้วยกัน ได้แก่ สาขา Global Streaming และสาขา Unique Listeners และจากตามที่นักวิเคราะห์เคยได้คาดไว้ว่าน้องๆเบมอนของพวกเราอาจจะชนะในสาขา Global Streaming เย้เย้เย้แอดรอลุ้นสุดตัวแล้วเนี่ย โดยงานจะเริ่มเวลาหนึ่งทุ่มตรงตามเวลาของเกาหลี หรือห้าโมงเย็นตามเวลาของประเทศไทยค่ะ ผลประกาศจะเป็นอย่างไร จะเป็นไปตามคาดไหม จากงานประกาศรางวัลแรกในเกาหลีของเบมอน พวกเรามารอลุ้นไปด้วยกันนะคะ และหากน้องๆได้รับรางวัลแอดจะรีบมาอัปเดตใน community หรือในชุมชนของช่องของพวกเราก่อนเลย ยังไงกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะ จะได้รู้ก่อนใครเพื่อนเลยค่ะ และเพื่อนๆล่ะคะคิดเห็นอย่างไรกับความเริ่มก้าวเข้าสู่วงการแฟชั่น run วงการตั้งแต่ยังเป็นน้องน้อยของเจ้าเด็กไทยทั้งสองคนของพวกเรา ความ beauty ความ taste ดี legit ยังไงว่า คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนรักเพื่อนๆในช่อง Baby Monster World มากมาย ขอบคุณสำหรับทุกการกดติดตามและการรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าก่อนมีความสุขกันมากๆ จะเที่ยงแล้วขอให้ได้กินของอร่อยๆนะคะ ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ปิ๊บปุย